วันนี้อยากจับมัทฉะมา battle กันค่ะทุกคน นั่นก็คือ Purist High Firing จากแบรนด์ Peach Matcha ค่ะ และ vismore Uji Matcha รุ่น Tokusen ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่เลือกซื้อมัทฉะโทนถั่ว น่าจะมี สอง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่แบบ เฮ้ยเลือกอันไหนดี อันนั้นก็โทนถั่วคั่วไหมอีกอันนึงก็บอกว่าเขาก็เป็นโทนถั่วระเบิดเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าว่า สอง ตัวนี้เนี่ยมันรสชาติยังไงกันนะคะ
เริ่มที่อูจิมัทฉะ tokusen นะคะ จะบอกว่าตัวเนี้ยสีสวยมากเลยทุกคนสีมันเขียวเวลาลงน้ำร้อนก็คือกลิ่นหอมตีจมูกขึ้นมาเลยเป็นเกรดพิธีการนะคะ
แล้ว ตัวนี้เขาจะ
ฟองเขามีความละเอียดแล้วดูเวลาลงแก้วสีสวยมรกตมาก มาต่อกันที่
มาก
Purist High Firing จะเห็นว่าสีเขาเนี่ยมีความเข้มนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเทียบกับตัว vismore ความเนียนละเอียดของฟองเขาคือแบบเนียนกริบเวอร์ที่สำคัญกลิ่นคั่วหอมฟุ้ง
แต่ แล้ว
ตัวนี้เขาจะเป็นเกรดพรีเมียมนะ
อันนี้ของ vismore นะคะ มีความแบบถั่วเลย แล้วก็มีความ smoke เบาๆนะคะ ไม่ขมเลย กิน pure ง่ายมาก พีชที่เขาว่ากดกันยากมาก แต่เราก็คือกดมาได้ แบบนึงนะมันตีกัน มันคล้ายกันมากเลยอะ อืม อันนี้จะมีความแบบว่าคั่วกว่า ความถั่วเนี่ยเอาจริงพอๆกับตัว vismore tokusen เลยนะคะ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ ต่างกันตรงที่แบบกลิ่น smoke นะคะ ตัวนี้จะมีมากกว่า เป็นเพราะมันเป็นตัว High Firing ด้วย กดตัวไหนก็ได้เลย คือคล้ายกันมาก ถั่วทั้งคู่นะคะ แต่ถ้าเกิดชอบหอมคั่วเนี่ยก็คือตัวนี้ แต่ถ้าเกิดแบบกินง่ายคล่องคอลื่นคอนะคะ จะต้องเป็น tokusen ตัวนี้เลย อร่อยทั้งคู่